ใกล้แล้วครับ
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้พัง <laughs> ผมเอาเทคนิคมาจากงานวัดเคยเห็นไหมครับเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยไอติมแท่งอะครับ นั่นแหละ ดูซิจะแข็งให้เราไหม ไม่รู้อะไรจะแข็ง <laughs> มาดูนะครับ แป้งแมวแมวโอ้โห เฮ้ย เป็นเกล็ดรอบๆเลยนะครับ อ่ะ โอ้โห สุดยอดครับ กินง่ายได้อยู่ รายการอาหารนอกกรอบที่หยิบของรอบตัวมา cooking โอไฮโยโกไซมัสอาริงาโตะโออิชิ <laughs> โอ้ยวันนี้ทำไมเชฟถึงพูดภาษาญี่ปุ่นน่ะล่ะครับ ก็เมียเลยครับ วันนี้อยากจะกินอาหารญี่ปุ่นขึ้นมาครับ ญี่ปุ่นมันก็ทางถนัดเราอยู่แล้วครับ อะไรที่มันขาวๆอะนะ <laughs> อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ ว่าจะทำไอติมญี่ปุ่นให้เมียกินสักหน่อยครับ ตู้เย็นดันเสียนะแต่ไม่เป็นไร ผมมีอุปกรณ์คู่ใจอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เอามาเตะเล่นเป็นประจำอยู่แล้ว <laughs> ปี๊บเนี่ยแหละครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาปี๊บเนี่ยมาทำเมนูอะไรกัน รอไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัวมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการกินง่ายได้อยู่นะครับ รายการอาหารนอกกรอบที่หยิบของรอบตัวมา cooking วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาปี๊บเนี่ยแหละครับ มาทำเป็นเมนูไอศครีมนมโชยุข้าวญี่ปุ่น จากปี๊บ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 ไปดูวัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างครับ จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกจะไว้ทำไอศครีมนะครับ เริ่มต้นด้วยนมนะครับ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง โชยุครับ มิโนริข้าวญี่ปุ่น พันธุ์ซาซานิชิกิ 100% นะครับ หุงสุกเรียบร้อยแล้วครับ น้ำเชื่อมสำหรับราดนะครับ ก็จะมีน้ำเปล่านะครับ น้ำผึ้ง น้ำตาลทรายแดง ถั่วลิสงบดนะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ อุปกรณ์ของเรามีดังนี้นะครับ ปี๊บครับ ผ้านวมนะครับ หรือว่าผ้าอะไรหนาๆก็ได้นะครับ น้ำแข็งครับ หม้อแม่นาค เอ้ย <laughs> หม้อแขกครับ หม้อแขก แล้วก็พร้อมฝาด้วยนะครับ น้ำเปล่าครับ เกลือหนังสือครับ เอ้ย <laughs> เกลือสมุทรครับ แล้วก็เชือกครับ เรามาเริ่มทำนะครับ ส่วนแรกในการเตรียมไอศครีมกันก่อนเลยครับ นี่ครับ นมสด แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวก่อนนะครับ แล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลทรายแดงครับ ต่อด้วยโชยุนะครับ คนให้ละลายให้เข้ากันก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกาะตัวกันเป็นก้อนขึ้นมานะครับ ก็คนให้ละลายช่วยเขาก่อนนะครับ ในขั้นตอนแรกก่อนที่จะจุดไฟนะครับ แล้วก็เริ่มจุดไฟได้เลยครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ค่อนไปทางอ่อนนะครับ เราก็คนให้ละลายต่อได้เลยครับ ก็พอเริ่มละลายแล้วเนี่ย เราสามารถชิมรสชาติดูได้นะครับ แล้วก็จะได้ปรับแต่งกันตรงนี้เลยนะ รสชาติได้เรื่องเลยครับ จะมีรสหวานอ่อนๆนะครับ แล้วก็มีความมันของนมขึ้นมาละ มีกลิ่นโชยุเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็คนให้ละลายหน่อย ไฟเบาไปเรื่อยๆครับ มันจะได้ไม่ไหม้ครับ ตอนนี้ก็ละลายกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีความร้อนขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมใส่ข้าวเพิ่มขึ้นไปเลยครับ ข้าวญี่ปุ่นนะครับ สีสันสวยงามจริงทีเดียวนะครับ เราก็ใช้ทัพพีเนี่ยบีข้าวหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ข้าวญี่ปุ่นของเราที่นุ่มอยู่แล้วนะครับ ก็มีความนุ่มละมุนขึ้นไปอีกนะครับ คนมาพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ดูเนื้อข้าวนะครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะดับแก๊สก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะพักไว้ให้เขาเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวเทใส่ถ้วยแล้วก็พักให้เย็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพักให้เขาเย็นตัวก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำในขั้นตอนต่อไปกันเลย ก็เราจะมาเริ่มทำน้ำเชื่อมสำหรับราดกันนะครับ ราดไอติมของเรานี่แหละครับ เริ่มต้นด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับ ผมจะจุดไฟก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครับใช้ไฟเบาๆไปก่อนนะครับ ระวังไหม้นะครับ ก็คนให้ละลายให้หมดก่อนเลยนะครับ น้ำราดของเราเนี่ยหรือน้ำซอสเนี่ยเราจะทำให้มีความหนืดสักเล็กน้อยนะครับ ราดลงไปจะได้เหมือนคาราเมลเลยแหละครับแป๊บเดียวก็ละลายแล้วครับ แต่ยังละลายไม่ทั่วนะครับ เอาให้ทั่วๆก่อนนะ แล้วเชฟก็จะเติมน้ำผึ้งลงไปต่อเลยครับ ก็คนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้เขาหนืดหน่อยหนึ่งเช็คง่ายๆนะครับ เราจะให้เขาหนืดเป็นสายอย่างนี้นะครับ พอเวลาเขาเย็นตัวแล้วเนี่ยเขาจะมีความหนืดเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เอาละครับ เชฟปิดไฟแล้วนะครับ เทพักไว้ให้เย็นตัวก่อนนะครับ ถึงเวลาการโชว์นวัตกรรมของผมแล้วครับ ตื่นเต้นไปด้วยกันเลยดีกว่า <laughs> มันจะสำเร็จไหมครับผมไปตื่นเต้นมากๆครับ กับนวัตกรรมใหม่ของผมนะครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ เป็นยังไงนี่ครับพนวม ผมจะวางรองข้างล่างก่อนนะครับ เราจะทำให้เป็นตู้เย็นขึ้นมานะครับ ตู้เย็นมือถือครับ แล้วก็มาห่อนะครับ เราจะห่อปี๊บของเรานะครับ ห่อให้ทั่วๆเลยนะครับ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับข้าวของเทคโนโลยีต่างๆที่ผมเอามานี่มันก็มาจากตอนที่ผมประสบภัยนะครับ โดนเมียไล่ออกจากบ้าน อันนี้เป็นสายเต็นท์นะครับ ไม่ต้องคิดมากนะอ่ะนี่ครับ ผมก็จะเอามามัดไว้ก่อนเลยครับ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เราจะมัดประคองเขาไว้ให้เขาไม่หลุดเท่านั้นเองนะครับวิชาลูกเสือนี่เงื่อนตะกรุดเบ็ดไก่ละครับ
ใกล้เสร็จแล้ว
ไก่พัง ถ้าเมียมาเห็นนี่มันจะด่าผมหรือมันจะดีใจก็ไม่รู้นะ นี่แหละครับ ได้แล้วครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ ไปดูต่อกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาประกอบร่างให้เป็นไอศครีมเลยนะครับ ผมเอาเทคนิคมาจากงานวัดเคยเห็นไหมครับเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยไอติมแท่งอะครับ นั่นแหละ ตอนแรกผมจะใส่น้ำแข็งลงไปก่อนนะครับ เราจะเอาน้ำแข็งลองก้นดูก่อนนะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปครับ นะแล้วเชฟก็จะใส่เกลือโรยลงไปครับ เกลือเขาจะทำปฏิกิริยากับน้ำแข็งนะครับทำเป็นไอติมของเราขึ้นมาเนี่ยครับ เอาละครับ เราก็จะคนๆให้เข้ากัน ต่อไปเราก็จะเอาหม้อแม่นาคของเราเนี่ยครับ ลงไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็ทยอยเอาน้ำแข็งของเราเนี่ยใส่ไปด้านข้างนะครับ เราจะใส่ทุกๆมุมเลยครับ เขาจะมีมุมอยู่เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็หยอดเกลือลงไปครับ เราก็หยอดเกลือลงไปตามมุมนี้นะครับ อย่าไปหยอดลงหม้อแม่นาคนะ ไม่งั้นเค็มแย่เลยนะ โรยเกลือไปแล้วนะครับ ก็เติมน้ำเข้าไปครับ เทให้น้ำแบบปริ่มๆขึ้นมานะครับ หม้อแม่นาคเราก็จะขยับขึ้นตามมาแล้วครับ พร้อมแล้วครับ เราจะเท ไอศครีมของเราเทลงไปเลยครับ ปิด แล้วเราก็หมุนเลยครับ ดูซิจะแข็งให้เราไหม ไม่รู้อะไรจะแข็ง <laughs> เราจะหมุนอย่างนี้ไปเวลาประมาณ3 วันครึ่งนะครับ <laughs> หมุนแป๊บเดียวแหละครับ เดี๋ยวก็น่าจะแข็งตัวแล้วล่ะครับ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ น่าจะผ่านไปแล้วนะครับ15 นาทีครับ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูกันดิ เฮ้ย มีเป็นเกล็ดมาแล้วครับ มีเป็นเกล็ดมาแล้วดูข้างๆเนี่ย ได้เรื่องได้เรื่องเอาต่ออีกหน่อยนะครับ 30 นาทีผ่านไปนะครับ มาดูนะครับแป้งแมวแมวโอ้โหเฮ้ยเป็นเกล็ดรอบๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเชฟจะตักขึ้นมาให้ดูนะครับ โอ้โห ลูกที่สองครับโอ้โหเฮ้ยแข็งโป๊กเลยเว้ยเฮ้ยแข็งกว่าผมอีก <laughs> นี่ครับ ลูกที่สามเป็นไงเล่า น้ำเชื่อมที่เราทำไว้นะครับราดไปก่อนเลยครับน้ำคาราเมลของเราเนี่ยแหละโอ้โห สุดยอดครับแล้วเราก็โรยถั่วเข้าไปครับเพิ่มท็อปปิ้งขึ้นมาข้างบนอีกครับ น่ากินน่ากินเมียรักเมียหลงเลยแหละเมนูนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูไอศกรีมนมโชยุข้าวญี่ปุ่น โดยวันนี้ผมเลือกใช้เป็นมิโนริ ข้าวญี่ปุ่นพันธุ์ซาซานิชิกิ 100% เป็นข้าวญี่ปุ่นพันธุ์ซาซานิชิกิแท้ตรามิโนริ รับรองความสดใหม่ด้วยระบบการจัดจำหน่ายทันทีหลังจากสีข้าวไม่เกิน 1 เดือน จึงมั่นใจได้ว่าจะได้ข้าวญี่ปุ่นแท้ที่ขาว เงาวาว มีรสชาติหวานหอม เหนียวนุ่ม ละมุนลิ้น ตรงตามคุณสมบัติของข้าวญี่ปุ่นใหม่ต้นฤดูทุกประการ เหมาะมากๆเลยครับกับเมนูไอศกรีมในวันนี้ครับ ชิมกันเลย โอ้โห มีท็อปปิ้งเป็นถั่วข้างบนด้วยนะครับ โอ้โห อร่อยครับ เข้มข้นมากๆ หวานมัน แล้วก็มีกลิ่น มีรสของโชยุขึ้นมาอ่อนๆเท่านั้นนะครับ ไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดเลยนะครับ อร่อยมากๆครับ น้ำราดและถั่วที่โรยไปเนี่ยนะครับ มีความหอมหวานมัน ส่วนตัวข้าวที่อยู่ในไอศกรีมเนี่ย ด้วยความที่เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ หอม เหนียวนุ่ม ละมุนลิ้นมากๆครับ แล้วก็มี texture ในการเคี้ยวลงตัวกับไอศกรีมของเรามากๆเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับไอศกรีมนมโชยุข้าวญี่ปุ่นนะครับ เตรียมข้อมือกันไว้หน่อยนะครับ เอามาทำเมนูนี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจพนมรุ้งไลฟ์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่า EP หน้าเนี่ย ผมจะเอาอะไรมาทำกันอีกครับ วันนี้เชฟจอมหอมครัวกับรายการกินง่ายได้อยู่นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ